เสน่ห์ซุปตาดาวรุ่งจับหนักน้องเอิญ OrmKornnaphat มีเหตุต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ก่อนจะออกดันเจอจังหวะรถไฟชนกันโครมใหญ่ ระหว่างแฟนเก่าปากแข็งพี่หมอฟาลดา LinglingKwong กับซุปตาสาวอิงฟ้าหญิงอาณดา รุ่นพี่ในวงการแสนอบอุ่นที่เป็นคนมารับ ซีนนี้สามสาวต้องดวลอารมณ์เดือดอยู่ข้างในหลิงหลิงเก๊กหน้านิ่งส่งทำงานแต่ในใจร้อนรน หญิงก็ท้าทายส่งสายตายั่วพร้อมเปิด คนกลางอย่างออมทำตัวไม่ถูก แต่ผู้จัดการซูซี่เอแคลร์จือปากลอยตัวเหนือปัญหาชงคู่จิ้นอิงฟ้าเอิญฉ่ำเตรียมจัดงานคู่รับทรัพย์รัวๆ พี่หมอจะยอมไหม ห้ามพลาดใจซ่อนรักคืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
คนหนึ่งเราก็อยากจะกลับไปคืนดี แต่ตอนนี้เขาก็ปฏิเสธเราอยู่เรื่อยๆเลย กับอีกคนนึงก็คืออบอุ่นมากฮีลใจเรา เหมือนมันจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างพี่อิงฟ้ากับพี่หมอภารดา
เปิดตาค่ะว่าเขาทำอะไรกัน เขาจับมือ เขาโอบเอว
เขาโอบเอวฉันค่ะฉันไม่ได้ไปโอบเอวเขาแล้วจะให้ฉันสะบัดแบบโอ๊ยอย่างนี้ก็ไม่ได้
มีไฟฟ้าสถิตขึ้นมาระหว่างอิงฟ้ากับภารดา
ต้องเรียกได้ว่า
จะเอาใช่ไหม
เปรียบเปรียบคนชนะมันจะขึ้นอยู่กับว่าฉันจะอยู่กับใครความซวยนะ ต้องเรียกว่าความซวย